วิหารธรรมที่ทรงอยู่มากที่สุดก่อนตรัสรู้ ภิกขุทั้งหลาย ความหวั่นไหวโยกโคลงของกาย หรือความหวั่นไหวโยกโคลงของจิตก็ตาม ย่อมมีขึ้นไม่ได้ ด้วยอำนาจแห่งการเจริญทำให้มากซึ่งสมาธิใด สมาธินั้นภิกขุย่อมจะได้โดยไม่หนักใจ ได้โดยไม่ยาก โดยไม่ลำบากเลย ภิกขุทั้งหลาย ความหวั่นไหวโยกโคลงของกาย หรือความหวั่นไหวโยกโคลงของจิตก็ตาม ย่อมมีขึ้นไม่ได้ ด้วยอำนาจแห่งการเจริญทำให้มาก ซึ่งสมาธิไหนกันเล่า ภิกขุทั้งหลาย ความหวั่นไหวโยกโคลงของกาย หรือความหวั่นไหวโยกโคลงของจิตก็ตาม ย่อมมีขึ้นไม่ได้ ด้วยอำนาจแห่งการเจริญทำให้มาก ซึ่งอานาปานสติสมาธิ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อบุคคลเจริญทำให้มาก ซึ่งอานาปานสติสมาธิอยู่อย่างไรเล่า ความหวั่นไหวโยกโคลงของกาย หรือความหวั่นไหวโยกโคลงของจิตก็ตาม ย่อมมีขึ้นไม่ได้ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ไปสู่ป่า หรือโคนไม้ เรือนว่างก็ตาม แล้วนั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า ภิกขุนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำหายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำหายใจออก ภิกขุทั้งหลายเมื่อบุคคลเจริญทำให้มากซึ่งอานาปานสติสมาธิอยู่อย่างนี้แล ความหวั่นไหวโยกโคลงของกายหรือความหวั่นไหวโยกโคลงของจิตก็ตามย่อมมีขึ้นไม่ได้ ภิกขุทั้งหลายแม้เราเองก็เหมือนกันในกาลก่อนแต่การตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมคืออานาปานสติสมาธินี้เป็นส่วนมาก เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากกายก็ไม่ลำบาก ตาก็ไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่มีอุปาทาน ภิกขุทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ถ้าภิกขุหวังว่ากายของเราก็อย่าลำบาก ตาของเราก็อย่าลำบาก และจิตของเราก็จงหลุดพ้นไปจากอาสวะเพราะไม่มีอุปาทานเถิดดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นจงทำในใจในอานาปานสติสมาธินี้ให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายในเรื่องนี้ถ้าภิกขุหวังว่าความครุ่นคิดอันเกี่ยวข้องไปทางเหย้าเรือนของเราจงหายไปอย่างหมดสิ้นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นจงทำในใจในอานาปานสติสมาธินี้ให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายในเรื่องนี้ถ้าภิกขุหวังว่าเราพึงเป็นผู้อยู่ด้วยความรู้สึกว่าปฏิกูลต่อสิ่งที่ไม่ปฏิกูลดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นจงทำในใจในอานาปานสติสมาธินี้ให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายในเรื่องนี้ถ้าภิกขุหวังว่าเราพึงเป็นผู้อยู่ด้วยความรู้สึกว่าไม่ปฏิกูลต่อสิ่งที่ปฏิกูลดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นจงทำในใจในอานาปานสติสมาธินี้ให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายในเรื่องนี้ถ้าภิกขุหวังว่า เราพึงเป็นผู้อยู่ด้วยความรู้สึกว่าปฏิกูลทั้งต่อสิ่งที่ไม่ปฏิกูลและต่อสิ่งที่ปฏิกูลดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นจงทำในใจในอานาปานสติสมาธินี้ให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายในเรื่องนี้ถ้าภิกขุหวังว่าเราพึงเป็นผู้อยู่ด้วยความรู้สึกว่าไม่ปฏิกูลทั้งต่อสิ่งที่ปฏิกูลและต่อสิ่งที่ไม่ปฏิกูลดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นจงทำในใจในอานาปานสติสมาธินี้ให้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายในเรื่องนี้ถ้าภิกขุหวังว่าเราพึงเป็นผู้ไม่ใส่ใจเสียเลยทั้งต่อสิ่งที่ไม่ปฏิกูลและต่อสิ่งที่ปฏิกูลทั้งสองอย่าง แล้วเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะเถิดดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นจงทำในใจในอานาปานสติสมาธินี้ให้เป็นอย่างดี